สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ ปี เก้าเจ็ด นะพี่ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่ ดูครับ ที่มีขีดที่ศีรษะที่หูนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่มันติดกรอบหน่อยพี่จะมองไม่ค่อยชัดนะพี่ เป็นเนื้อว่านปี เก้าเจ็ด นะครับ ดูครับสวยพี่ดูครับ พระไม่แตกไม่บินไม่หักนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ ตีกล้องจะเห็นมาไหมพี่ ครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะพี่ เกาะมันขุ่นๆหน่อยพี่ มันสะท้อนนะพี่ ผมเอาหกร้อยบาทนะพี่ พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็น อ่า อันนี้เป็นเหรียญ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ดูครับ ออกปีหนึ่งแปดครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะพี่ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับ ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่ ดูครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปด สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อทวดครับ เป็นหลวงพ่อทวดครับ อันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญห้าเหลี่ยมนะพี่ เหรียญห้าเหลี่ยมด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ดูครับ สวยเดิมเก่าๆเลยครับพี่เก่าๆเลยครับ ดูครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ ผมเอาห้าร้อยบาทพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ อันนี้เป็นพระลงรักนะพี่ เป็นพระลงรักปิดทองนะพี่ ดูนะครับ ดูครับ สวยพี่ เป็นพิมพ์นิยม เอ นะครับพี่ สวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ เป็นพิมพ์ตัดช่อนะครับ ตัดช่อแล้วก็แต่งตะไบนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อนะครับ อันนี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับหูกลางๆนะครับครับเราจะมีเส้นขีดที่หลังหูนะครับเส้นขีดที่หลังหูนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ดูก้นนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ อ่าแหวกม่านข้างเม็ดนะครับเป็นพระแหวกม่านข้างเม็ด สวยๆเดิมๆพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับเป็นพระแหวกม่านข้างเม็ดนะครับเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยพี่พิมพ์สวยคมชัดเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะพี่รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอ่ารุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมนะครับดูนะครับรุ่นแรกนะครับมีเลขครับ แซด หนึ่งเก้า หรือว่าสองหนึ่งเก้านะครับพี่สวยนะครับครับมีขีดตรงนี้ด้วยพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับเหรียญจะหนาครับเหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปนะครับ ดูครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับดูหน้าตาคมชัดเลยครับดูครับมีเส้นขนแมวขีดใต้คางเห็นไหมครับแล้วมีเส้นเสาอากาศตรงนี้พี่ดูครับแล้วมีเส้นรัศมีวิ่งรอบเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับสวยเดิมเลยครับรายการต่อมาพี่เป็นพระร่วงนะพี่เป็นพระร่วงรางปืนนะพี่เนี่ยพร้อมขึ้นคอพี่พร้อมขึ้นคอเลยครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับ กรอบนี้สองร้อยซะมั้งพี่ ใหญ่แบบนี้นะพี่ ดูครับสวยมากพี่ ดูครับเป็นพระร่วงรางปืนนะพี่เก่าๆเลยครับดูครับ ขึ้นสนิมแดงเต็มองค์เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับ ผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับเป็นเหรียญเลื่อนนะพี่เป็นเหรียญเลื่อนนะครับปีศูนย์แปดเนื้อปากก้านะครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับ ดูครับมีขีดที่งวงช้างพี่เห็นไหมครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยครับเนื้อหาเก่าๆเลยครับ ดูนะครับ ดูครับด้านหลังเป็นปูทิมนะพี่รายการนี้ผมเอา หกร้อยพี่ดูครับมีตัวตัดนี้เลยครับพี่สวยพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญพระพรหมมุนีนะครับพศสองสี่ หกสี่นะครับสองสี่หกสี่นะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับหูเชื่อมนะพี่หูเชื่อมนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับพศสองสี่หกสี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ข้างหลังจะเป็นเหมือนหลังแบบนะพี่ดูครับกรอบกระบอกนะพี่เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอายุยืนนะครับ เป็นเหรียญอายุยืนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ นะครับเป็นเหรียญอายุยืนของหลวงปู่ศรีนะครับวัดถ้ำเขาบุญนาคนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับต่อโค้ดด้วยพี่ต่อโค้ดด้วยครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่พิมพ์นิยมสุดนะพี่ของปีหนึ่งห้าเลยครับเป็นพิมพ์คอแอลนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับตาจะเป็นสองชั้นแล้วก็มีหัวตาพี่คอแอลลึกๆเลยนะครับ ดูครับแขนจะตะไบแบบนี้พี่แขนจะตะไบแบบนี้นะครับเป็นบล็อกประกบนะครับบล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะพี่หูจะปิ้นมาด้านหลังพี่นะพี่ นะครับแล้วจะมีเหมือนรอยคูดตรงนี้พี่รอยคูดมีรอยคูดตรงนี้หน่อยๆนะพี่ ระหว่างหูนะพี่ สวยพี่สวยนะครับใส่เหมือนลูกศรธนูเลยครับ ดูครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะพี่จะมีเกียรติหนึ่งสี่ทับหนึ่งห้าองค์จะอ้วนล่ำนะพี่องค์จะไม่ผอมกิ่งจะ ดังกังวานเลยพี่ ดูครับ ผมเอาแปดร้อยพี่เอาแปดร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระปิดตาพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์เสียนแหลมนะพี่ดูนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อทับหรือเปล่านะพี่หลวงพ่อทับหรือหลวงพ่อทานะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ เก่าๆเลยพี่อู้หล่นหล่นหล่นเก่าๆเลยนะพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญอ่าหลวงพ่อเกษมนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับสวยเดิมมากครับ เขาเรียกว่าเหรียญแอปเปิลนะพี่ดูนะครับเส้นขนแมวเต็มเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ปีหนึ่งเจ็ดสวยๆเอาห้าร้อยบาทพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะพี่สวยเลยนะพี่สวยมากพี่สวยแชมป์เลยครับดูนะครับหลวงปู่แพ้วนะครับ ตอกโค้ดชัดเจนพี่ดูนะครับ ดูนะครับเรามีเส้นขนแมวตามพื้นเหรียญนะครับเห็นไหมพี่ สวยพี่สวยเดิมนะครับดูขอบนะครับ ดูนะครับ ปีสอง ห้าสี่เจ็ดนะครับเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระ สมเด็จ เกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะพี่เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นพี่ดูครับจะมีเส้นใต้ล่างอยู่ที่ฐานล่างหนึ่งเส้นครับ ดูครับเส้นฐานนะพี่คมชัดเลยพี่ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับเป็นพระสมเด็จเกศชโยนะพี่พิมพ์อ่า เจ็ดชั้นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ โอ้ยทันจะหล่นซะแล้ว <laughs> รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญปลอดภัยนะครับเป็นเหรียญปลอดภัยนะครับหลวงพ่อสว่างนะครับดูครับเป็นเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างปีหนึ่งศูนย์นะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับที่หูมีขีดยอยักษ์มีขีดที่ปอปลามีขีดเห็นไหมพี่ เขาเรียกว่าบล็อกปอแตกใช่ไหมพี่ แล้วก็กองสระโอก็มีขีดเห็นไหมพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับปีหนึ่งศูนย์นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกปีศูนย์สี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับหน้าตาคมชัดนะพี่ดูครับมีจานนะครับ ดูนะครับ ดูครับวอลแหวนมีเนื้อเกินครับกองห่วงเหมือนมีปิงเกาะขอบองสโลปิ้นลงมานะครับดูครับแล้วจะมีตัวตัดนะพี่ระหว่างเข่าพี่จะมีนูนๆเนี่ยนะพี่ จะมีนูนๆอยู่นะพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูครับ แล้วพี่แล้วก็มีตัวตัดนูนๆอยู่ตรงนี้พี่ระหว่างสิบนาฬิกาพี่จะมีขีดๆอยู่นะครับเห็นไหมพี่ ครับพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดรุ่นเปตงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อนวะนะพี่ดูครับยาขัดแดงๆเดิมๆเลยนะพี่ เลขโค้ดสี่สี่ศูนย์นะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ เอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะพี่วัดพนัญเชิงนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาท รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะครับ ดูครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทานะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับ เอ้ยหลวงปู่นาคนะพี่ขอโทษทีครับเป็นพระปิดตาของหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่มีจานนะครับ ดูครับมีจานด้วยนะครับ สวยเดิมมากพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับพศสองสี่แปดสองครับเป็นเนื้อปากก้านะพี่เป็นรูปหล่อนะครับ ครับอันนี้ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์ A หรือพิมพ์ B นะพี่ดูครับมีจานด้วยนะครับ ดูครับสวยหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ หูกลางๆพี่แล้วมีเส้นหลังคอนะพี่สวยเดิมผมเอา ห้าร้อยพี่ดูครับที่ก้นก็มีจานนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อพิงค์นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์เนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับเป็นเหรียญอ่าทรงสี่เหลี่ยมนะพี่หรือว่าเหรียญสแตมป์ก็ได้นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับปีศูนย์สี่นะครับปีศูนย์สี่นะครับสวยเดิมมากพี่น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกป่ะพี่ เอา ห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหัวโตเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับที่กลีบบัวจะมีเนื้อเกินด้วยนะครับ ดูนะครับที่ ดูนะครับที่กระหนกจะมีเนื้อเกินนะครับพี่ สวยพี่เป็นเหรียญหัวโตปีสองพันห้าร้อยนะครับนอหนูมีเส้นแตกนะครับ เอาหกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงปู่ขาวนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์เก้านะครับ ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์เก้าสวยมากพี่เป็นเนื้อชุบนิกเกิลนะพี่เนื้อชุบนิกเกิลนะครับ ดูขอบนะพี่ดูครับดูด้านหน้าพี่ดูครับสวยพี่สวยครับหน้าตาคมชัดเลยครับตัวหนังสือ คมชัดเลยพี่ดูนะครับไม่บวมไม่เบลอนะพี่ดูนะครับผมเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่เราเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับ ดูครับเป็นเอ้ยเหรียญหลวงปู่มั่นนะพี่แต่หลวงปู่ชอบนะครับพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะพี่จะมีคำว่างามเอกตรงนี้พี่คำว่างามเอกนะครับ ดูครับสวยพี่เป็นปีหนึ่งสี่นะครับ ครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับพศสองห้าหนึ่งสี่ครับดูครับ เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็น เป็นเหรียญเสมาครับหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับพศสองสี่หกเก้าครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับพศสองสี่หกเก้าพี่องค์นี้อ่าเขาเชื่อมนะพี่เขาเชื่อมนะพี่เป็นหูเชื่อมนะพี่หูเดิมน่าจะขาดหรือไม่เต็มนะพี่เขาเลยตัดเชื่อมนะพี่บอกบอกใบไม้มีขีดนะครับบอกใบไม้มีขีดนะครับดูครับ ขอเบ็ดคมชัดเลยพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับเก่าๆแล้วผมเอา หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหยดน้ำนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำอ่า หลวงปู่ทิมนะครับจะมี สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูครับ ตอกตัวทอชัดเจนนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับมีเส้นขีดด้วยนะครับพี่สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับผมเอาห้าร้อยพี่เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับหลังยันสี่รุ่นแรกนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเก่าๆนะครับดูครับมีขีดที่ ข้อแขนด้วยพี่มีเส้นขีดครับหน้าตาคมชัดเลยนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับพศสองสี่หกเจ็ดนะครับพศสองสี่หกเจ็ดนะครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอา อ่า หกร้อยพี่เอาหกร้อยครับรายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นหล่อโบราณนะพี่องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะพี่เป็นเนื้อออกสำริดนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับเอาห้าร้อยนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฟักนะพี่พศสองสี่ หกหนึ่งนะพี่พศสองสี่หกหนึ่งนะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆเป็นเหรียญหูเชื่อมด้วยนะครับ ดูครับปีลึกๆเลยนะพี่สวยเดิมมากเลยครับ ให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับด้านหลังจะเขียนนะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเอาห้าร้อยนะพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า พระพุทธชินสีนะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินสีสองสี่สี่ศูนย์นะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเอาห้าร้อยบาทนะครับ ดูนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อท่านซังนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านซังนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับพศสองสี่แปดศูนย์นะครับดูครับมีขีดมีครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อบ่ายพี่วัดช่องลมนะพี่สองสี่หกหนึ่งนะครับ ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ นะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมเลยนะครับเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ อ่าพระพุทธชินราชนะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับจะเขียนว่าวัดโพธารามนะครับพศสองสี่หกหนึ่งนะครับ ครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะพี่รุ่นพิเศษนะครับ ดูครับสวยพี่เอาห้าร้อยนะครับ ดูครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับปีหนึ่งเก้านะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะพี่ฐานสโมนะพี่ปีหนึ่งสี่นะครับแต่มีคำว่างามเอกด้วยนะครับ ดูครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆนะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ พี่สังเกตนะพี่จะมีเนื้อเกินนะพี่ตรงนี้นะพี่ระหว่างขอบขึ้นไปนะครับ สวยพี่สวยเลยครับเอาห้าร้อยครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับปีสองสี่หกหกนะครับ ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับเอาไปหกร้อยนะครับสวยๆเดิมๆครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับพี่ดูนะครับ เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะพี่อันนี้น่าจะเป็นสายเขาอ้อนะพี่เป็นน่าจะเป็นพระปิดตาทางเขาอ้อนะพี่ สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยเอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นอันนี้จะเป็นพระแม่ชีบุญเรือนนะครับพี่เป็นพระแม่ชีบุญเรือนสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ และพิมพ์พุทโธน้อยนะพี่พิมพ์พุทโธน้อยนะครับ เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระพิมพ์อ่า ปกโพนะพี่เป็นพระพิมพ์ปกโพนะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะพี่สวยๆเดิมๆเก่ามากพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่พร้อมขึ้นคอสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยครับอ่าหมดแล้วครับพี่ๆท่านใดครับสนใจในการไหนครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม
น่าจะหัวใจวายตาย